สวัสดี วันนี้เป็นวันที่ อ่ายี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่เมื่อสัก สิบห้า นาทีที่ผ่านมาผมได้กลับมาจากโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ถึงที่บ้านนะ นะครับ ตอนนี้ผมกำลังไปที่สำนักงานเขตคันนายาวก็ ก็จากวิดีโอก่อนนี่ ตอนแรกนะฮะตั้งใจว่าหลังจากที่เสร็จภารกิจจากที่โรงพยาบาลตำรวจนะก็ตั้งใจว่าจะไป ที่สำนักงานเขตคันนายาวเลยนะครับ แต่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  แต่เอกสารผมไม่ได้ให้ภรรยาเซ็นนะฮะ ภรรยาผมนั่งแท็กซี่มากับคุณแม่ของผม กลับบ้านนะ ผมก็เอาเฮ้ยถ่ายเอกสารเสร็จปุ๊บแล้ว ภรรยายังไม่ได้เซ็นนะฮะ ก็เลยโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน นะครับผมก็เลยขับรถกลับมารอที่บ้านปรากฏว่า หลังจากที่ ถึงบ้านเสร็จแล้วนะฮะผมกำลังจะโทรบอกภรรยาเลยว่าถึงแล้วนะ แท็กซี่คันที่ภรรยาและแม่ผมขึ้นมาจากโรงพยาบาลตำรวจนะ ก็มาจอดที่ตึกผมเป็นที่เรียบร้อย ก็ทำให้ ผมนี่ก็ให้ภรรยาเซ็นเลยแล้วก็บอกว่าโอเคเดี๋ยว จะออกจากบ้านต่อเลยนะครับ เพื่อที่จะไป สำนักงานเขต คันนายาวต่อ อย่างที่เห็นนี่แหละนะผมก็ต้อง มาแว้นให้ ท่านผู้ชมดูนี่แหละนะครับ แฟชั่นไอแลนด์ เอสพนาตรงไป นะฮะตอนแรกผมงงไปตรงเนี้ย เอ้ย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 โค้งโค้งโค้ง ผมมึนไปตรงนู้นนะตอนแรก <laughs> นั่นผมไปโค้งอ้อมตรงนู้นนู่นนะฮะตรงนู้นนู่นแล้วก็เลี้ยวมานี่ นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมงงไป เอาล่ะทีนี้ ด้านซ้ายมือนี่ก็เป็น ศูนย์การค้าต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นไอแลนด์นะฮะแล้วก็ พมนาดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละผมก็อ่านไม่ออกผมอ่านไม่ทัน <laughs> โอเค ออกขวาทีนี้ เย้ยโอ้ย ผมจำเส้นทางได้ เมื่อวานเรามาแล้ว เส้นทางที่มาจากโรงพยาบาลตำรวจจนไปถึง สำนักงานเขตคันนายาวผมก็จำได้ ผมไม่มั่นใจยางรถตัวเองว่ะ เห็นหลายคนลื่นบนนี้ละ ไม่คุ้มเลย <laughs> ทางแยกทางร่วม ซ้ายร่วมใช่ไหมโอเค โว้ยโอ้ยมันมีอย่างนี้อีกแล้วแต่เมื่อวานเราไม่เจอ ใช่ไหม โอเคไปมีเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง พอแซงได้บ่ อ๋อ รถเฟอร์รี่ รถสามล้อก็มา อ๋อเขาหลบสิบล้อโอเค ได้ผีเสื้อชน กองพลุ สำนักงานเขตคันนายาวเยี่ยม มีรถเมล์วิ่งด้วยเหรอวะ ผีเสื้อชนหมวกกันน็อกอ่ะ ว่างไหม มันก็น่าจะว่างสักคันนะเนาะ จริงไหม เฮ้ยว่างสักที่ดิ นี่ไง จอดข้างพ่อหนุ่มเอ็งสแลช รถแม่งโคตรใหม่เลย อืม อ่า โอเคถึงแล้วไปจัดการเอกสารให้เสร็จ แปดนาที จากบ้าน ไปเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ ทำธุระก่อน โอเค หลังจากที่เสร็จเรื่องจาก สำนักงานเขตคันนายาวก็ได้เวลากลับบ้าน เฮ้ยตายสินะฮะ ผมก็มาทำเรื่องเกี่ยวกับ เบี้ยเลี้ยง บุตร อะไรอย่างนั้นนะครับ เบี้ยคลอดบุตรเบี้ยเบี้ยอะไรก็ว่าไป นะ ยื่นเรื่องยื่นเอกสารเสร็จก็ สำนักงานเขตเขาแจ้งว่า จะมีการไปเยี่ยมบ้านนะครับ ก่อนจะไปเยี่ยมนี่ก็จะโทร ล่วงหน้าหนึ่งวันบอกว่าเฮ้ยจะไปเยี่ยมนะอยู่บ้านด้วย อะไรอย่างนั้นนะครับ ก็มีการสอบถามข้อมูลเบื้องต้น ต่างๆนานาก็ไม่เยอะมากเช่น อยู่กันกี่คน ทำงานอะไรนะครับ ว่ากันไป ตรงนี้เขาห้ามเลี้ยวขวานะ โอเคไปข้างหลังมีรถเคอรี่ ใช่เคอรี่คันที่เราแซงมาหรือเปล่า ก็น่าจะใช่แหละนะ กลับบ้านโว้ย เมื่อวานเราได้ออกไปทาง จะเรียกว่ายังไงดีอะผมเรียกไม่ถูก ไม่รู้จะเรียกยังไง อ่ามันทะลุไป ถนนประเสริฐมนูญกิจประดิษฐ์มนูญธรรมมานะณตอนนี้ กลับรถจุดนี้จะ อย่างที่บอกเมื่อวานนะจุดนี้เลย ผมชอบความรู้สึกถนนแบบนี้ ผมชอบถนนแบบนี้ ต้องรีบตัดเข้าหน่อยเผื่อ เผื่อหลายๆคันเขารีบตัดที่จะเข้า ถนนใหญ่อะนะ เราก็วิ่งไหลทางไป ชมป่าชมเขาชมนกชมไม้ จำได้ว่าตรงนะ เดี๋ยวค่อยๆดูป้ายก็แล้วกัน หวังว่าจะไม่มีเนาะหวังว่าจะไม่มีหมาวิ่งตัดหน้า คันนายาวตับกลับรถใต้โอ้ ไอ กลับรถใต้สะพาน โอ้ จำได้ว่ามีรถสวนตรงนี้ อย่าไปอยู่ข้างในดีกว่า ไม่รู้มันสวนมาได้ยังไง เออสำนักงานเขตเขาถามด้วยว่าผมมีรถยนต์ไหม มีกี่คัน มีจักรยานยนต์ไหมมีกี่คัน นะครับ โอเคถึงแยกแล้วถนนรามอินทราตรงไป โอเค เราต้องตรง โอ้โหถนนนี่มัน <laughs> ให้ตายสิ เป็นครั้งแรกที่มา ระวังรถทางซ้ายหน่อย โอเคไม่ยากครับ ถนนสวนเลนแล้ว ระวังหน่อย รามอินทรา คดเคี้ยวตรงนี้โอเค ใช่หรือไม่อ่าใช่ <laughs> มันยังไงวะนี่ผมก็งงๆหน่อยนะ ต้องไปกลับรถใช่ไหม รามอินทรากลับรถ โอเคได้เลย <laughs> มาถูกแล้ว เจ๋งเป้ง ไม่ง่ายและไม่ยากจนเกินไป โอ้มีคนนอนด้วยแล้วนะ ไม่น่าเชื่อ ชีวิตใต้สะพานลอยนะฮะ ไม่ต้องเช่าไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเลย อยู่กันสองคนด้วยอ้านะ กลายเป็นคนไร้บ้าน หลักสี่ หลักสามได้ไหม รามอินทรา ไม่คุ้นชิน อย่าเร็วดีกว่า โอเค กลับสู่ทางหลักแล้ว รถเยอะเยอะแล้ว วิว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  เบนซ์ ยังไงวะเนี่ย หลักสี่ตรงไป บางกะปิชิด แล้วไอ้ แฟชั่นมันอยู่ไหนวะ คูบอล เฮ้ยเดี๋ยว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  ใจเย็นนะ แฟชั่นมันอยู่ไหนวะ แฟชั่นไอแลนด์น่ะ กลับรถ มีแท็กซี่ด้วยสวย ไปกับแท็กซี่ฮะ น้าไปด้วยนะ น้าไม่หักแล้วอ่ะ ไปเลยนะไปเลยเขาเลี้ยวเหมือนกันกับน้าแหละ พรุ่งนี้ค่อยเติมน้ำมัน โอเคไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ